Three hours later.
ผ่านแล้วครับ รอฟ้ากัน
ไปอเมริกาแล้วเว้ย
แล้วค่ะ แล้ว
<laughs> อะไรอะ
เอาเลย สวัสดีค่ะ นี่นี่คือหลังสัมภาษณ์วีซ่าเสร็จ
ใช่สดๆร้อนๆเลย
สดๆร้อนๆ รอบเก้าโมงเช้าวันที่
ยี่สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
เฮ้ยปัง
<chuckles>
รีวิวการสัมภาษณ์วันนี้ก็คือนั่งรอเรียกคิวเข้าไปในโซนสัมภาษณ์
ใช่ นี่เก้าโมงสิบเก้าโมงสิบห้า
นานมาก ใช่ แล้วแต่ว่านั่งรอนานมาก แต่ว่าพอเข้าไปก็คือตรวจเอกสาร แล้วก็รอคิวสัมภาษณ์กับท่านทูต
ใช
แป๊บ่เดียวไม่นาน
ใช่
ซึ่งวันนี้โชคดีมาก เพราะว่าทุกคน
เขาอารมณ์ดีมาก
ทุกคนที่ไปสัมภาษณ์ที่ที่ที่เจนเดียวกัน แล้วก็เป็นนักศึกษาเหมือนกันก็คือ
เออ ผ่านค่ะ
ผ่านหมดเลย finally
อืม
แล้วหลังจากนี้ก็คือจะเหลือแค่จัดการเรื่องตั๋วแล้วก็รอวันบินนะคะ แล้วนะคะเราก็เลยจะมาสรุปไทม์ไลน์นะคะ แล้วก็ค่าใช้จ่ายไปเลยนะคะ รวบรวบรัดตัดต่อนะคะ ว่าเราผ่านอะไรกันมาบ้างจนมาถึงจุดนี้นะคะ
ใช่ค่ะ
เริ่มที่การเลือกเอเจนซี่
ใช
ซึ่ง่ ทางเราไปกับเอเจนซี่
โอ อี จี ค่ะ
มีเหตุผลไหมคะว่าทำไมถึงเลือกเอเจนต์นี้
ก็คือเอาเอาเรื่องเอ่ม
ความน่าเชื่อถือนะ
ค่าเชื่ออ่าน่าเชื่อถือ <chuckles>
แล้วก็ค่าใช้จ่ายที่ไม่ไม่สูงเกินไปอ่ะ
ใช่ มันจะมีค่าแรกเข้าที่ตอนสมัครจะต้องจ่ายเลย
ใช่ แล้วสำหรับเพื่อนๆที่หาข้อมูลนะคะ ก็คือเราเราจะรู้ได้เบื้องต้นแล้วว่าค่าสมัครเท่าไหร่ แล้วแบบบางเจนก็จะมีแบบค่าเลือกงาน ถ้าแบบเป็นงานที่พรีเมียมหรืออะไรเงี้ย ก็จะมีค่าใช้จ่าย add on เข้าไปอีก ซึ่งสำหรับสายคุมงบอย่างเราแล้วก็ ก็เนี่ยแหละ <laughs> เจนนี้แหละ
โออี จี แบบดูคุ้มค่าแล้วก็พี่ๆดูให้ข้อมูลได้ดีค่ะ
number one
ใช่
พอเราเลือกเจนได้แล้วใช่ไหมคะ ก็จะเข้าสู่ขั้นตอนการสมัครใดๆอื่นๆนะคะ ก็จะเริ่มที่วันการสมัครนะคะ ค่าใช้จ่ายการสมัครเข้าร่วมโครงการก็คือ หกพันห้าร้อย บาทนะคะ อันนี้ก็คือแล้วแต่เจน ถ้าเป็นเจน โอ เอ จี ของปีนี้ก็คือจะเป็น หกพันห้าร้อย บาทนะคะ เราทำการสมัครกันเมื่อช่วงเดือนกันยายนนะคะ แล้วหลังจากนั้นก็คือเราก็จะ เอ่อ ดูดูงานกัน ว่างานไหนที่เราโอเค ซึ่งการเลือกงานเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับว่าเราอะถนัด ถนัดด้านไหน
ใช่ คือก็ดู ๆ ไว้ก่อน list ๆ ไว้ก่อนเองเลยว่าแบบ เออ ชอบประเภทไหน บางคนแบบชอบซูเปอร์ ชอบแบบทำงานโรงแรมหรือเปล่า อะไรอย่างงี้ แต่เราไม่ใช่สายโรงแรม ก็เลย เออ ดูสวนสนุกไว้ ใช่
ค่ะ หลังจากที่เราแบบว่าเลือกงานได้แล้วนะคะ เป็นงานที่เราถูกใจ ค่าตอบแทนดีอยู่ใน location ที่เราโอเคแล้วนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะทำการ
จองงานค่ะ พร้อมกับจ่ายเงินค่าประกันโครงการอีก หนึ่งหมื่น บาท แล้วก็หลังจากนั้นเราก็จะทำการทดสอบระดับภาษาค่ะว่าระดับภาษาของเราอยู่ในระดับไหน หนึ่งถึงสิบ ก็คือ สี่ถึงสิบ เนี่ยก็คือจะถือว่าผ่าน
อ้อแล้วก็ระดับภาษาค่ะ
ระดับ
มีผลต่อการเลือกงานด้วยคือว่าแต่ละงานนะคะ เอ่อ แต่ละตำแหน่งของแต่ละงานอะก็จะ require ระดับภาษาที่ไม่เท่ากันค่ะ
ใช่
หลังจากที่เราผ่านการทดสอบระดับภาษาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะจ่ายค่าโครงการงวดที่หนึ่งค่ะ
แหละ พอจ่ายของการงวดแรกเสร็จเราก็จะรอค่ะ รอนายจ้างเขาจะมา confirm ก่อนว่างานงานนี้ได้รับกี่คนอะไรแบบเนี้ยค่ะ พอนายจ้าง confirm มาปุ๊บเราก็เตรียมสัมภาษณ์กับนายจ้างค่ะ
ซึ่งหลังจากที่เราแบบว่าผ่านการสัมภาษณ์กับนายจ้างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ มันหลังจากนั้นเราก็จะต้องจ่ายค่าโครงการงวดที่สอง
ใช่ พร้อมกับค่าวีซ่าด้วย
ซึ่ง ใช่ค่ะ ซึ่งเอ่อระหว่างทางมาเนี่ยค่ะ เราก็จะมีการดำเนินเรื่องดำเนินการเรื่องเอกสารมาแล้วบ้าง แล้วสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือเพื่อนๆต้องเตรียมไปทำพาสปอร์ต
ใช่ค่ะสำคัญที่สุด
แนะนำมาก
<chuckles>
ไปทำพาสปอร์ตไว้ก่อนเลย ไม่ไม่จำเป็นต้องมาทำตั้งแต่เนิ่นๆยิ่งเดี๋ยวนี้มีพาสปอร์ตแบบสิบปีแล้วด้วยก็คือทำไปเลยค่ะ
ใช่
คุ้มค่า
ค่ะ พอจ่ายโครงการงวดสองแล้วก็คือตอนนี้ก็รอสัมภาษณ์วีซ่าค่ะ ก็คือเตรียมเอกสารต่างๆ พวก ดี เอส พวกเอ่อเอกสารเกี่ยวกับมมหาวิทยาลัย
transcript ใบรับรองการเป็นนักศึกษา แล้วก็
ใช่
จะมีส่วนของเอกสารผู้ของผู้สนับสนุนทางการเงินนะคะ ถ้าจะเป็นของคุณพ่อคุณแม่ก็จะเป็นพวกอ่าใบรับรองเงินเดือน หรือว่าใบเอ่อยืนยันสถานะการแบบการจ้างงานใช่ ซึ่งถ้าเลือกเอเจนต์ดีๆทางเอเจนต์ก็จะดูแลในส่วนนี้ได้แบบว่าครอบคลุมมาก แล้วก็แบบมีคอยคอย recheck ให้เราตลอด
ค่ะ
ก็จะไม่มีทางที่เอกสารจะตกหล่นได้เลย
ค่ะ
เราก็คือเตรียมตาม checklist ที่พี่เขาให้เลย
ใช่
ซึ่งวันนี้ก็คือวันที่เราเดินทางไปสัมภาษณ์วีซ่ากัน
ใช่ค่ะ
ขอรีวิวความความรู้สึกของการที่เมื่อเมื่อวานดันไปเผลออ่านกระทู้รีวิว ซึ่งคนไม่ผ่านเยอะมา
ใช่
ก
<chuckles> ก็คือเครียด เครียดแล้วหนึ่ง คือแบบ ยังไงดีล่ะ แล้วพรุ่งนี้เราจะรอดหรือเปล่า
ซึ่งไม่กล้าคิดว่า worst case ถ้าสมมติว่าไม่ผ่านขึ้นมาบ้างจะเกิดอะไรขึ้น เพราะว่าแค่แค่สัมภาษณ์ ยี่สิบเจ็ด เมษาแล้วบินวันที่ห้า เอ้ย วันที่ เจ็ด พฤษภาก็คือกระชั้นมากแล้ว ถ้าสมมติว่าไม่ผ่านจริงๆแล้วคิว
ใช่
คิวสัมภาษณ์วีซ่าช่วงโควิดก็คือไปไกลมาก
ใช่ คือเราอะโดนเลื่อนมาแล้ว หนึ่ง รอบ
ใช่ จากวันที่แปด
แปด เมษา เพราะว่าช่วงนั้นโควิดระบาดจ้ะ
แล้วก็ยกเว้น เอ้ย ยกเลิกวันที่แปดวันเดียว ซึ่งวันที่เก้ายังมีสัมภาษณ์อยู่
ใช่
ก็คือ
ถูก
เป็นจังหวะที่ดี เป็นคนดวงเฮง
จริง
เป็นคนดวงปัง
<chuckles> หลังจากนี้ก็จะได้เห็นดวงปัง ๆ ของเราตลอดเวลา
ๆ แน่นอน เพราะว่านี่คือจังหวะชีวิตของเรา
ถ
เป็นูมาตลอด
ก
แล้วก็คิดว่าอาจจะไม่เลิกง่ายๆ นี่นะคะก็คือเอ่อไทม์ไลน์ทั้งหมดนะคะ เดี๋ยวทางเราจะแปะไทม์ไลน์แบบสรุปแล้วก็ค่าใช้จ่ายโดยสรุปไว้ให้นะคะ แล้วก็ฝากติดตามด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะ กดไลก์ กดแชร์ <chuckles> กด Subscribe <chuckles>
เราก็จะมาแบ่งปันประสบการณ์เด๋อๆในการไป Workandtravel ครั้งนี้
ใช่
จะพยายาม
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ